วันจะถึงปีใหม่เนี่ยนะคะหลายๆพื้นที่คงเตรียมจัดงานปีใหม่กันแต่บางพื้นที่อาจจะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับในพื้นที่ของตัวเองนะคะนายกรัฐมนตรีย้ำว่าการจัดงานเคาน์ดาวน์นั้นให้ยึดมาตรการ Covid Free Setting นะคะไม่ขายบัตรเพิ่มหน้างานพร้อมกันนี้บอกว่ารู้แล้วเรื่องอะไรรู้ว่ามีคนทำใบปลอมฉีดวัคซีนนะคะโดยสั่งให้ดำเนินคดีไปแล้วหลายรายวันนี้ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนการจัดงานเคาน์ดาวน์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ว่า นายกบอกว่าเขาชี้แจงแล้วไม่ใช่หรือเป็นการเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาชี้แจงทั้งหมดนั้นการจัดกิจกรรมจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโควิดมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กรซึ่งก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนและการขอจัดงานไว้ที่จำนวนคนเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นจะไปขายบัตรหน้างานเพิ่มอีกไม่ได้ถือเป็นมาตรการที่เข้มงวดที่นายกรัฐมนตรีสั่งอย่างเคร่งครัดถ้าอยากได้อะไรก็ต้องช่วยกันทำเข้าใจหรือไม่นายกว่าอย่างนี้แล้วก็บอกว่ารัฐบาลมีหน้าที่ออกกรอบนโยบายแนวปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วถ้าทุกคนไม่ช่วยกันจะทำอะไรไม่ได้ทุกเรื่องนะคะ พร้อมกันนี้บอกว่าสถานการณ์โอมิครอนในวันนี้ก็ชี้แจงแล้วว่าไม่รุนแรงสามารถรักษาได้หากตรวจพบเข้าสู่การรักษาพยาบาลแต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปต้องแยกกันให้ออกไม่เช่นนั้นจะตื่นตระหนกกันไปหมดรัฐบาลก็ได้พยายามเต็มที่ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีการเตรียมรับสถานการณ์โอมิครอนมาก่อนหน้านี้แล้วและนายกก็ได้ข่าวมาก่อนแล้วที่มีการแพร่ระบาดตรงโน้นตรงนี้จึงได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขสบคหามาตรการที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการขับเคลื่อนประเทศเราในเวลานี้ยากลำบากประชาชนขาดแคลนรายได้แต่ทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน นายกบอกว่าถ้าอยากได้ก็ต้องช่วยกันทำค่ะผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีของการทำใบปลอมยืนยันการฉีดวัคซีนนายกบอกว่าทราบมานานแล้วแล้วก็สั่งการไปแล้วมีการดำเนินคดีไปหลายรายขอให้ช่วยกันเตือนประชาชนนะคะบอกว่าทำไมจะต้องหลอกตัวเองการฉีดวัคซีนแสดงผลชี้ชัดแล้วว่าป้องกันได้ในระดับที่น่าพอใจวัคซีนเขาผลิตมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่รุนแรง พอถามถึงกรณีที่ว่าสั่งการให้รัฐมนตรีเนี่ยนะคะเดินทางไปต่างประเทศเท่าที่จำเป็นนายกบอกว่าให้เดินทางไปเท่าที่จำเป็นขอให้งดเดินทางไปต่างประเทศแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องไปและมีมาตรการป้องกันตนเองที่เหมาะสมบางครั้งก็จำเป็นต้องไปประชุมถ้าเขาจัดการประชุมก็ควรไปในสิ่งที่จำเป็นแต่ก็ต้องระมัดระวังที่สุดในการป้องกันตัวเองเหมือนกับคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยที่จะต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบเหมือนกันในช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์วันนี้นายกก็เลยบอกว่าขอให้ประชาชนเตรียมรับปีใหม่ 2565 ในปีเสืออย่างมีความสุขอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ คุณธนกรเนี่ยนะคะบอกว่า นายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการเตรียมนะคะได้มีการสั่งเตรียมพร้อมโรงพยาบาลรวมไปถึงเตียงผู้ป่วยยาด้วยเวชภัณฑ์ด้วยบุคลากรด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของแผนเผชิญเหตุเฝ้าระวังโควิด -19 คุณธนกรบอกว่านายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคเนี่ยนะคะสั่งยกระดับการป้องกันและการรักษาเตรียมบุคลากรอุปกรณ์เวชภัณฑ์และเครื่องมือต่างๆให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังปีใหม่โดยบอกว่านายกยังมั่นใจว่าหากพบผู้ติดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นระบบด้านสาธารณสุขของไทยยังรับมือไหวไทยยังสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีกระทรวงสาธารณสุขมีเตียงดูแลผู้ป่วยโควิดเกือบ 200,000 เตียงใช้ไปประมาณ 30% ยังมีเตียงว่างเพียงพอในการรองรับและกระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมพร้อมระบบ Home Isolation และ Community Isolation ไว้สำหรับรักษาพยาบาลเพราะผู้ป่วยโอมิครอนส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงรักษาตัวที่บ้านและชุมชนได้นายกยังฝากถึงประชาชนคนไทยอย่าได้วิตกกังวลหากทุกคนดูแลตัวเองและเคร่งครัด3เรื่องคือฉีดวัคซีนเข็ม1และ2การรับวัคซีนเข็มกระตุ้นและการป้องกันตัวจากการรับเชื้อโควิด -19 แบบครอบจักรวาลค่ะ คุณธนกรยังพูดถึงเรื่องที่นายกรัฐมนตรีได้ร่วมอวยพรคริสตศาสนิกชนทั่วประเทศเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะโดยขอให้ฉลองเทศกาลอย่างมีความสุขแล้วก็ร่วมงานสังสรรค์หรือปาร์ตี้ปีใหม่อย่างมีสติและปลอดภัยแล้วก็บอกว่าทุกคนเคยผ่านวิกฤตในช่วงเวลาที่โควิดระบาดช่วงปีที่ผ่านมาหากจำเป็นต้องออกนอกบ้านสวมหน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือไปด้วยทุกครั้งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทและตระหนักว่าโรคติดเชื้อดีที่สุดคือไม่ติดเชื้อนะคะทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการยุติโรคระบาดได้และทำให้ไวรัสนั้นกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาได้ในที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่โฆษกสื่อสารผ่านทางทั้งการสั่งการแล้วก็คำอวยพรจาก นายกรัฐมนตรีของไทยค่ะ